สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับอ้าวถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับไปกดปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการกล่องดำนะครับกับกล่องที่อยู่ตรงนี้นะครับเลือกมา 80,000 ตรงนี้นะครับ
คุ้นค่ะ
คุ้นเลยนะเห็นบ่อยๆนะอาจจะมีอยู่ที่บ้านหรือเห็นทางสื่อบ้างอะไรบ้างนี่คือผงพิเศษตราร่มชูชีพคุ้นหูนะ
คุ้นหูค่ะตั้งแต่เด็กเด็กๆเลย
คุ้นหูมากเลย เด็กๆด้วยอีกเอานะฮะสรรพคุณใช้รักษาแผลอักเสบและที่สำคัญ วัยรุ่นยุคเก่าไปแต้มสิวนะครับ
แต่สิว
ใช้ชื่อแรกว่าผงวิเศษเนี่ยผงวิเศษตราร่มชูชีพพอมาปี
เออไม่เป็นผงพิเศษ
2505 ครับกฎหมายห้ามใช้คำอวดอ้างสรรพคุณเกินความจริงจึงเปลี่ยนเป็นวิเศษเป็นพิเศษนะครับ เล่นไม่เล่นครับ 80,000
ไม่มีข้อมูล เล่นครับ
โอ้
ไม่มีข้อมูลแต่เล่น
ไม่มีข้อมูลครับคุณกติกบอกไม่มีข้อมูล
ตั้งใจมาเล่น
เล่น ด้วยเหตุผลอะไรครับ
ตั้งใจมาเล่นครับ
ตั้งใจมาเล่นน่ะจะเปลี่ยนไปทำไมเอานะฮะ 80,000 พร้อมนะฮะคำถามมาแล้วนะฮะฟังครับ ครั้งแรกสุด ผงพิเศษตราร่มชูชีพ ซองเท่าที่เห็นเลยเท่ากันเนี่ย วางขายในราคาซองละเท่าไหร่ ปัจจุบันน่ะ10 บาท
พ่อคุณนะ
ไม่คุ้นแล้ว
จะกลายเป็น 80,000 หรือไม่ครับ
ตัวเท่าไหร่
มีกี่คำตอบ
10 สตางค์คือเท่าไหร่
สมัยก่อน
10 สตางค์สมัยก่อนเหรอ อยากจะเข้า
ตอบครับ
ตอบแล้วครับ
ใช่
เอานะครับตกลงจะตอบตรงนี้แล้วนะครับถูก 80,000 นะครับ
24เท่ากับไม่
ผงพิเศษตราร่มชูชีพตรงนี้อย่างนี้นะครับซองเท่ากันเลยนะครับ
ฉันอยู่นิ่งๆ
ตอบครับ
10 สตางค์ครับ
10 สตางค์เพราะฉะนั้นก็ไปซื้อมาหน่อยสิเอา10 สตางค์ไปซื้อ ในใจคุณนุชนั้นอยากจะตอบเท่าไหร่
ถ้าบาท25 สตางค์
อยากจะบาทโอ้5 หลึงเขาเรียก5 หลึงนะ
5 หลึง
ครับ
10 สตางค์ตอบไปแล้วเรียบร้อยคำตอบนะครับ
ติดแน่เลยอ่ะ
หน่วยเป็นสตางค์ครับ
ติดแน่เลยอ่ะ
ไม่ใช่บาท10 บาทไม่ใช่5 หลึงไม่ใช่เป็นสตางค์ครับ คำตอบนะครับ ผ เพราะฉะนั้นอีกครั้งหนึ่งต้องรู้เลยเพราะเป็นหน่วยเป็นสตางค์ไม่ใช่10 สตางค์ก็ต้องเป็น50 สตางค์ ดูบอกแล้ว50 ตังค์
ผงวิเศษตราร่มชูชีพ เปลี่ยนเมื่อปีพุทธศักราช 2505 ตามกฎหมาย ห้ามใช้คำอวดอ้างสรรพคุณเกินความจริง ปัจจุบันผงพิเศษตราร่มชูชีพ ราคา 10 บาท โดยปรับใช้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2542 และก่อนหน้านั้นจำหน่ายในราคา 6 บาท 5 บาท 3 บาท 2 บาท 1 บาท และราคาแรกคือ 50 สตางค์
ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลตรงนี้นะครับสำหรับคุณวรวิจิตราสุภโกวิทนะครับกรรมการผู้จัดการของบริษัทสมจิตโอสถจำกัดเอื้อเฟื้อข้อมูลให้เราทราบตรงนี้นะครับเพราะเก่าแก่มาอย่างยาวนานขอบพระคุณไว้ด้วยครับ เป็นคู่ที่สนุกสนานมาก 80,000 ไม่ได้ไปสิ่งที่เรามีความภาคภูมิใจอยากจะมอบให้ในขณะนี้คือ ผงพิเศษซองนี้ อ้าวมีค่าว่านะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ว่าให้เลยครับ พูดอะไรก่อนจะลาไปดี
ก็ไม่เลยค่ะเอาผงพิเศษไปฝากอั่งเปาแทน
ฝากอังเปานะพูดกับอังเปาหน่อยอังเปา
ก็คุณแม่ตอบผิดแล้วค่ะ
แม่ แม่จึง
เอาผงพิเศษไปให้น้องเปาดูแล้วจะไปบอกน้องเปาว่าสมัยก่อนมันขายแค่50 สตางค์
<laughs> ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ อ้าวเชิญได้เลยนะครับสนุกสนานอย่างนี้ทุกคู่นะครับดูว่าแต่ละคู่นั้นคิดอย่างไรใกล้ตัวมากๆนะครับรับรองไม่ยากเกินเหตุนะครับเทียบจากท่านผู้ชมท่านผู้ชมนะที่เป็นคู่สามีภรรยานั้นจะเลือกเล่นอย่างไรนะครับดูคู่ต่อไปนะครับไปที่จักรยาน LA ไฟมาแล้วจะหยุดที่เราหรือเปล่า อ้าวมาคู่ของเราแล้วลงดีๆครับใจเย็นๆครับ ลงได้ครับบางทีนั่งนานๆแล้วขามันจะแบบ นี่ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนาะ บางทีนั่งนานๆขามันอาจจะแบบนะชาแล้วมันอยู่จากที่สูงมันลงมามันจะมีเหตุได้นะฮะ
ชา
ครับ
ต้องขออนุญาต
ครับ
ถามอายุไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นไร
ครับ
เท่าไหร่แล้วครับฝ่ายชาย
67ครับ
67ฝ่ายหญิงนะครับ
58แล้ว
58ฝ่ายชายคุณ
ผมชัยครับ
ชัย
สมชัยนะครับฝ่ายหญิง
พรสิริ
พรสิริทั้งหมดนี่เรากี่ปีแล้วครับที่ครองรักครองเรือนมา
28 ปีครับ
28 ปี
โหยาวนานเลยนะลูกทั้งหมดคน
ครับ
คนเดียวค่ะ
เดียวเหรอฮะ เหรอฮะ
คนเดียวครับ
ลูกสาวมาด้วย
ลูกสาวมาด้วยอ๋อ
สีแดง
นั่นๆๆโบกไม้โบกมืออยู่นั่นเอาละฮะมาถึงตรงนี้นี่มาดูจะตั้งใจ เล่นเท่าไหร่ดี
40,000
45,000
45,000ครับ
45,000คิดว่า 45,000 ไม่น่าจะยากนัก
ครับ
ค่ะ
เอาให้ได้ก่อน
ค่ะ
ครับ
เอาเชียร์กันหน่อยครับ 45,000 มาดู 45,000 ครับเอานะฮะเสียงแว่วๆมาแล้วนะ
ค่ะ
เอาแล้วนะตรงนี้ครับ 45,000 ครับอยู่ที่เรื่องราวของโชคความรู้ของเรา โอ้โห มีชีวิตครับ มีชีวิตครับ โอ้โหดิ้นปั๊บปั๊บปั๊บเลยครับ
มีเซ็กแน่นอนมีเซ็ก มีเซ็ก
โอ้โหเอาแล้วครับ เอาละครับโอ้โห ไม่เป็นไรครับค่อยๆวางได้ครับ เอาละครับพอจะเห็นนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ ปลาปิรันย่า
โอ้โห
รู้จักไหมฮะ
อยู่แม่น้ำอเมซอน
หรือตำ
ตอนนั้นนะที่ น่ะ ไปปิรันย่า
เอาละครับ
แม่น้ำอเมซอน
ฟังข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะฮะปิรันย่าอันนี้น่ากลัวมากนะ
ดุนะฮะ
อันนี้กัดคน
ที่
ฮะ
อันนี้กัดคนนะ
เหรอ
นี่นะฮะปิรันย่านะ
อุ้ยตัวเล็กนิดเดียวนะฮะ
ของจริงของแท้เลย โอ้โหเวลามันลุมมันไม่ได้มาตัวเดียวมันจะลุมปุ๊บเลยเต็มที่เลยทีเดียว
โอ้โห
เอาละครับท่านผู้ชมนะครับหาดูไม่ได้ง่ายๆนะครับนี่คือปลาปิรันย่าของจริงๆของแท้ๆวงเล็บนะครับ
เซ็ก
อย่าเสียงดังนะ ผิดกฎหมายนะครับ
อ๋อ
นี่คือของผิดกฎหมายนะครับท่านผู้ชม
เลี้ยงไม่ได้
มีไว้ครอบครองไม่ได้นะครับติดคุกนะครับมีโทษนะครับนี่คือของแท้ๆปลาปิรันย่าจริงๆเอานิ้วแหย่ลงไปรับรองนะฮะแต่ละตัวจะลุมกัดขาดเลยนะครับ
ดุ
45,000 จะเล่นหรือไม่เล่นของผิดกฎหมายมาอยู่ในรายการได้อย่างไรปัญญาจะไม่ทำอย่างนี้เอานะครับตอนนี้ไปที่นมเปรี้ยวดัชมิล UHT ก่อนนะครับไปมอบโชคครับเชิญครับ เอาละครับกลับเข้าสู่รายการกล่องดำนะครับเดี๋ยวจะเล่าต่อไปนะว่าของผิดกฎหมายตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ แล้วก็มาเจอคำถามตรงนี้ 45,000 ที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือปลาปิรันย่าจริงๆใครมีไว้ครอบครองนะครับ ผิดกฎหมายนะครับและเป็นกฎหมายกฎกติกานะฮะห้ามนำเข้ามาในราชอาณาจักรห้ามนำไปปล่อยในที่จับสัตว์น้ำห้ามไปปล่อยในที่สาธารณะครับแต่ที่เราได้มาตรงนี้ทางกรมประมงให้เรามาเผยแพร่ว่านี่คือสิ่งที่ไปได้จากคนที่ลักลอบเข้ามากรมประมงไปจับมาได้เอามาถ่ายทอดตรงนี้เมื่อได้เสร็จปั๊บส่งให้กรมประมงเสร็จปั๊บจะไปทำการ ศึกษาแล้วกรมประมงต้องทำลายเลยนะฮะไม่เก็บมาเลี้ยงต่อเหมือนกันนะครับศึกษาเสร็จปุ๊บทำลายเลยครับอันตรายมากครับ 45,000 ครับ
ครับ
เล่นไม่เล่นครับ
เล่น
คุย
เล่นครับ
โอ้โหแล้วก็บอกว่าเล่นครับ เหตุผลสักนิดหนึ่งว่าที่มั่นใจที่จะเล่นเพราะว่า
ยังไม่รู้
เขาต้องเสี่ยงเอาครับ
ต้องเสียง
เสี่ยงเอามีโอกาสได้เห็นตัวเป็นๆเขาไหมฮะเคยเห็นมาก่อนไหมฮะ
ไม่เห็นเนี่ยไม่เห็น
อ๋อ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหแต่ว่าข้อมูลต่างๆคงจะพอมีนะฮะ 45,000 นะครับ
ค่ะ
ครับ
ฟังดีๆนะครับ
ค่ะ
ปลาปิรันย่า นอกจากจะพบในทวีปอเมริกาใต้แล้ว ยังสามารถพบได้ที่ ทวีปอะไร นี่คือเรื่องราวของทวีปไม่ใช่เรื่องของประเทศนะฮะ
แอฟริกาค่ะ
อ่ะนี่ไม่ผ่านตอบอีกแล้วตะกี้แบบลุย โอ้ ตกลงตอบป่ะฮะ
ตอบแล้ว
ตอบแล้วนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหตัดสินใจตอบแล้วนะครับ ไม่ได้มีในทวีปอเมริกาใต้แล้วยังจะพบได้ที่ทวีปอะไรตอบว่า
แอฟริกา
แอฟริกา ตอบมาแล้วนะครับคำตอบนะครับ 45,000 คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้โห นะครับในที่สุดนะครับ สามารถทำได้นะครับ เอาละครับน่าชื่นใจน่ายินดีน่าดีใจด้วยนะครับโอ้โหยินดีด้วย
โอ้ยไปแก้บนได้แล้วค่ะ โอ้โห ไปแก้บนพระพรหมได้เลยละครหนึ่งยก
โอ้โหดูสิครับ
ละครหนึ่งยก
ไม่ ละครหนึ่งยกไม่น่าเชื่อว่าคู่นี้นะครับจะสามารถทำได้
เขาก็ ซื้อผลไม้ไปถวายพระด้วยแล้วทำบุญด้วย
โอ้โหดูนี่สุดๆเลยนะครับ 45,000
แม้ในใจจะไปฝังลูกนิมิตนะคะเนี่ย
โอ้โหไม่คิดเอามาว่ามาวันนี้มันไม่ได้ถูกง่ายๆนะใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมวันนี้ถูกขึ้นมาได้เนี่ยโชคดีมากเลย
ไม่ทราบ
ตัดสินใจเล่นแล้วถูก 45,000 นะครับดูดิ โอ้โหน่ายินดีมากนะครับอย่าลืมนะครับว่าตรงนี้นะฮะอันตรายมากนะครับมีครอบครองไม่ได้แล้วถ้าเกิดใครเห็นใครพบเข้านะไม่มั่นใจนะเขาจะมีพันธุ์ที่ไม่กัดกับพันธุ์ที่กัดเนี่ยบอกไปทางกรมประมงนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับส่วนตรวจการค้าสัตว์น้ำกรมประมงอธิบดีกรมประมงนะครับให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมกับประชาชนตรงนี้เรายินดีกับคู่นี้ด้วยนะครับโอ้ยน่ารักมากเลยนะครับ 45,000 นะครับยินดีคร
ขอบัคุณมากค่ะ
บ ขอบพระคุณมากนะฮะกลับด้วยความสดชื่นเลยนะครับเอาไปแล้วไปแล้วประคองกันไปเร็วก็เป็นคู่ที่น่ารักนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่วัยรุ่นคู่อาวุโสต่างๆได้หมดเลยนะครับดูคู่ต่อไปบ้างผู้โชคดีจะเป็นใครนะครับไปที่จักรยาน LA เอาละครับหมุนติ้วติ้วติ้วแล้วครับ ใคร หัวมุมครับข้างบนแล้วเชิญลงมา แม่มีควงมีควงลงมาเลยครับมาดูว่าคู่นี้จะเป็นอย่างไรแล้วจะเจออะไรเล่นอะไรอย่างไร มาเลยครับมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่คุณภรรยาถึงขั้น
เดี๋ยวขออนุญาตสามีนิดนึงนะคะ
ครับ
ขออนุญาตนะคะ
ทำไมฮะ
ใฝ่ฝันมานานแล้วค่ะ
ไปฝันยังไงฮะ
ขอกอดตั้งที่นะคะ
โอ้โห แม่รู้สึกว่าวันนี้ผมจะโชคดีซะแล้วมีสาวมากอด
มี
ว่าผมไม่ได้นะ
ช้างมงคลค่ะ
ว่า ช้างมงคลโอ้อ่ะงั้นแนะนำตัวเลยเอางั้นภรรยาก่อนครับคุณ
ปุ๊กกี้ค่ะ
ปุ๊กกี้
ค่ะ
พัฒนีนะฮะ
ใช่พัฒดีค่ะ
ปุ๊กกี้นะฮะ
มีข่าวค่ะกำลังมีข่าว
คุณสามีนะครับ
หนุ่มครับหนุ่มดูผิด
อะไรชื่อคุณเองคุณต้องไปดูป้ายด้วยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวกลัวไม่ออกกล้อง
หนุ่มนี่ว่าไม่มีวันแก่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับกี่ปีนะครับสำหรับคู่นี้ที่อยู่กันมา
8 ปีครับ
8 ปีนะฮะผู้หญิงมั่นใจว่าตัวเองเป็นคนสวยมาก
ถูกต้องค่ะ
และคิดว่าสามีเป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดเลย
หล่อมาก ถูกต้องค่ะ บังเอิญมีเสน่ห์ไงคะ
เอาละนะมีเสน่ห์น่ารักมากนะเดี๋ยวจะมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกระหว่างที่เล่นเกมตรงนี้ดีกว่านะได้ดูมาพอสมควรแล้วทีเดียวนะฮะ
จ้ะ
เท่าไหร่ดีเท่าไหร่ดีกล่องเดียวเท่านั้น กล่องเดียวเท่านั้น
300,000อุ้ย
3,000
3,000เท่าไหร่ดีคะพี่
300,000แล้วกัน
300,000
300,000นะครับ
ฟันธง
ฟันธง300,000ครับ
สู้ตายค่ะ
เอาละครับลองดูนะว่า300,000จะเป็นอย่างไรมาแล้ว
กองใหญ่
เปิดแล้วครับ เคยเห็นไหมครับ
เออ
เลือดค่ะ
นี่ไม่ใช่สิ่งที่ใส่ในเย็นตาโฟ นะฮะแต่นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นกุศลอย่างยิ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับนี่คือถุงที่ใส่เลือดนะฮะจะจับจะแตะก็ได้นะฮะ
ค่ะ
กรุ๊ปบี
เอานะฮะลองดูนะครับข้อมูลเบื้องต้นตรงนี้ที่ให้มานี่คือเลือดนะครับเลือดหน้าที่สำคัญมากนะครับคือมีหน้าที่ลำเลียงอาหารน้ำออกซิเจนนะฮะสารอื่นไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกายบริจาคเลือด1ครั้ง จะได้เข็มที่ระลึกครับ
พี่หนุ่มบริจาคบ่อย
พี่หนุ่มบริจาคบ่อยนะฮะ
ใช่
อันนี้ใช่ไหม
ครับ
แต่หนูกลัว
จะได้
ใช่ครับ
เข็ม
เอานะครับ300,000ครับเล่นหรือไม่เล่นครับ คืออะไร
เพื่อลูกสู้ตายไหมคะ โซเดโซเดโซเดสู้ตายค่ะ
โซเดแปลว่า
ขอตอบค่ะ
เขาตอบ
ตกลงเล่นนะฮะ คือยังไม่ได้ถามอะไรแต่ขอตอบเลยอ่ะตอบมาเลยก็ได้ <laughs> คือความหมายคือหมายว่าจะเล่นนะเพราะจะฟังคำถามตรงนี้
จะเล่นค่ะจะเล่นค่ะ
ขอตอบเล่น
นะเพราะฉะนั้นจะยืนยันที่จะรับ300,000เต็มเอานะฮะการฟังคำถามไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนอีกแล้ว 300,000 บาทตรงนี้ฟังดีๆตามปกติแล้วการไปบริจาคเลือดนั้นทางสภากาชาดจะมอบเข็มที่ระลึกให้ซึ่งเข็มที่ระลึกจะมีหลายประเภทโดยแบ่งออกตามจำนวนครั้งที่บริจาคคือเข็ม1ครั้งเมื่อสักครู่ได้เห็นแล้วนะฮะมีเข็ม7ครั้งแล้วก็เข็ม24ครั้งคือไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย และ สิ่งที่จะเห็นต่อไปนี้นะครับ นี่คือเข็มที่ระลึก ขั้นสูงสุดของการบริจาคโลหิตจะได้เข็มอันนี้ครับทุกคนปรารถนาจะได้ คำถามครับฟังดีๆครับ 300,000 บาทครับถามว่าถ้าคุณอยากได้เข็มนี้จะต้องบริจาคเลือดทั้งหมดกี่ครั้งครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ถ้าตอบถูกนะครับ 300,000 ครับเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับเนื่องจากฟังคำถามแล้วนะครับ
จ้ะ ปีหนึ่งเนี่ยบริจาคได้4ครั้ง
4ครั้งมาจากอะไร
ใช่ไหมคะ มาจากก็คือ3เดือนนี่บริจาคได้1ครั้งมันจะมีช่วงระยะเวลาฟักเขาเรียกว่าฟื้นตัวของ
ฟักนี่มันออกมาเป็นเป็ดนะฮะ
<laughs> ฟื้นตัวของเลือดฟื้นตัวของเลือดว่าโอเคนะความเข้มข้น
ในความคิดของคุณปุ๊กขณะนี้บอกว่าถ้า3 เดือนเนี่ยควรจะได้สัก
1ครั้ง
3 เดือน3 เดือน
ใช่ใช่ปีหนึ่งมี 4ครั้ง
ปีนึงก็ควรจะสูงสุด 4 อ๋อ
ถ้าแบบมุ่งมั่นมากๆเลยเนี่ยมันก็ถึงอายุตอนนี้ไม่ใช่ว่าเขารับถึงอายุเท่าไหร่
ครับ
ไม่แน่ใจตรงนั้น
40
40 40เหรอ ดูแววตาสิคะว่ามั่นใจขนาดไหน <laughs> เราจะตอบไว้นะเพื่อลูก
ตกลงตอบแล้วนะครับตรงนี้นะฮะคำถามถามว่าถ้าอยากจะได้เข็มนี้ก็คือเข็มที่ระลึกขั้นสูงสุดของการบริจาคโลหิตต้องบริจาคเลือดทั้งหมดกี่ครั้ง
ต้องแบบตอบคำถามแบบตรงๆหรือว่าแบบมากกว่าครั้งมากกว่าจำนวนครั้ง
เปี้ยเลยครับ
อ๋อปี
ที่นี่ไม่มีอ้อมค้อมครับ
โอเค
ไม่มีประมาณ
ตรงประเด็น
รักไม่รักนะเนี่ยรักต้องรักแต่งเป็นแต่งคลอดเป็นคลอด นะฮะคลอดมาแล้วสองข้อมูลดีมากฝ่ายหญิงอารมณ์ดีมากแม้แต่ตอนคลอดลูกร้องเพลงโอเปร่า
อ่ะถูกต้องค่ะ
พรวดอย่างนี้เหรอฮะ
ถูกต้องค่ะก็หมอบอกว่าหมอไม่ต้องไปยืนรอตรงโน้นเดี๋ยวเบ่งไปเอง
นี่พูดจริงเหรอเนี่ย
จริงๆค่ะหมอจะบอกว่าเฮ้ยเหนื่อยก็เพลียก็หลับได้นะไม่ต้องตกใจหมอเต็มที่
แล้วยังไงบรรยากาศตรงนี้คือทำไงร้อง
ก็คือแบบห้องข้างๆก็จะบอกโอ๊ยเจ็บแล้วก็อะไรอ่ะเจ็บตรงไหนมีความสุขจะตายแล้วก็ <laughs> ไปเรื่อยเปื่อยก็โอเคก็โอเคหมอก็โอเค
อ้าวตกลงตอบใช่ไหมฮะตอบนะฮะขั้นสูงสุดตอบทั้งหมดกี่ครั้งครับ
ตอบค่ะ
40 ครั้ง
40 ครั้ง ฟลายไฮไหม
<laughs>
มั่นใจแค่ไหน40 ครั้ง
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจเลย
<laughs> แต่ว่ามาถึงตรงนี้แล้วมันต้องตอบ
มันต้องตอบนะฮะมันต้องตอบเอาไหมกรุงเทพภูเก็ต
มันต้องตอบ
อย่าเฉลยเลย ฮันนีมูนโอเปร่า
เอา เอาไหม
เอาไหม Fly High
ก็ แหมท่านเสนอขนาดนี้แล้วไม่รับก็เกรงว่าจะน่าเกลียด ดิฉันคิดว่าถ้าไม่รับก็เกรงว่าจะน่าเกลียด
คือหมายความว่าที่ตอบมานี่ ไม่ได้มี
มั่นใจแบบว่ามั่นใจแต่ว่า
มั่นใจมาก
ท่านให้มาผู้ใหญ่ให้ของเนี่ยเด็กก็ต้องน้อมรับอะค่ะดิฉันก็เกรง
300,000แล้วไม่เอาแล้ว300,000ไม่เอาแล้ว
ผู้ใหญ่ให้อันนี้แบบว่าอาจจะแบบมีลังเลนิดหน่อยดูแววตาคุณปัญญามีลังเลนิด
ตกลงไปว่า
ๆก็ it's okay
คือ
ก็
ชัดๆว่า
ชัดๆว่าไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ก็ต้องนี่แหละค่ะ
เอาของชัวร์ไว้ก่อน
เอาของชัวร์ไว้ก่อน
ของชัวร์คือ ไปภูเก็ต
ใช่ค่ะ
อ้าว Fly High มอบให้นะครับไปภูเก็ตครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คือการที่มาเล่น แล้วก็เห็นของ แล้วตอบแต่ไม่ต้องการคำตอบ ปล่อยให้อึดอัด ไปภูเก็ตอย่างเดียว
อึดอัดซะอย่างนั้น
นะฮะ คนอื่นลองดูไหมครับ40 ครั้งคิดว่าน้อยหรือมากครับ น้อยน้อยมีใครมากกว่าบริจาคมากกว่า40 ครั้งยังมีไหมฮะ ยังครับอ๋อไม่บริจาคแหมแต่ยกมือเลยน้อยน้อยน้อยตัวเองเคยบริจาคยัง
ลูกอยู่ ICU ยังไม่ยอมให้เลือดเลย
โอ้โห พูดอย่างนั้นเลยนะคิดว่าเท่าไหร่ฮะคิดว่าประมาณ
120
120โอ้ ทั้งหมดนะครับ ถ้าบริจาคทุกๆ3 เดือนต้องใช้เวลาถึง27 ปีไม่ต้องถึง30แล้วครับ27 ปีได้ครับ108 ครั้งครับ
ดีแล้วขอบคุณค่ะ
108 ครั้ง แล้วก็สภากาชาดบอกข่าวมานะครับว่าขณะนี้กำลังขาดแคลนเลือดนะฮะก็มีไม่ได้เพียงพออยู่ตลอดเวลานะครับก็เชิญชวนทุกท่านถ้าหากว่าไม่รู้จะไปทำบุญอย่างไรนะฮะก็ไปบริจาคที่สภากาชาดได้อยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวไปปรึกษากับทางหน่วยงานราชการด้วยนะฮะกลับมาคู่นี้
ค่ะ
สบายใจ
สบายใจ
นะครับ
ค่ะ
จะไป เร็ววันนี้ไหมฮะหรือว่าจะใช้ทิ้งช่วงเวลาไป
ก็ทิ้งช่วงสักนิดนึงอะค่ะ
สักนิดหนึ่งนะเราหวังว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งเราจะฟังโอเปร่า
ค่ะ
<laughs> กับคู่นี้นะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวเชิญเลยครับ ก็สนุกสนานกันอย่างนี้นะครับจะได้ชมเรื่องราวความน่ารักนะฮะของคู่สามีภรรยาแล้วก็ความรู้ในของทั่วทั้งโลกเลยทีเดียวนะครับคราวนี้มาดูคู่ต่อไปของเรา อ้าวไปที่จักรยาน LA ใครเอ่ย ดูซิฟังคำถามแล้วจะเล่นไหม เอาล่ะคุณมากครับมาเลยครับมานะครับ มานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนก็ลุ้นอยู่ฮะมาใกล้ๆเลยครับ ก็ดีใจนะอดไม่ได้มันตื่นเต้นนะครับเอานะฮะคู่นี้นะฮะเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันฮะแล้วก็จะมามีการซักถามกันว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะสักครู่กลับมานะครับกล่องดำครับ กล่องดำนะครับคู่นี้ยังไม่ได้คุยกันอย่างเป็นทางการคุณผู้ชายครับชื่ออะไรครับ
ครับ ชื่อเล่นชื่อพุ่มครับชื่อจริงกนภูมิเกิดพุ่มครับ
ตื่นเต้นไหมต้องลูบพุงตลอดเวลาเลยเหรอ
เหมือน แต่อยากจะเดินวนรอบครับมันตื่นเต้นมัน
ทำไมอ่ะเอาสักหน่อยไหมนะเอาเดินเดินก็ได้ไม่พาภรรยาไปด้วยเหรอ
ดีครับ
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
เอาวนได้ครบเลยเอาวนเขาตื่นเต้นแล้วคุณภรรยา
เออ
ขามันสั่นเดินไม่ออก
เอาทางนี้เดินไปแล้วกันเอาทางนี้เดินทางนี้นิ่งๆเอากี่รอบก็เชิญเลยนะฮะ
เออ พอครับ
รอบเดียวพอ
เดี๋ยวพยุงเดี๋ยวเขาเป็นลมไปยุ่งเลย
ทางนี้บอกสั่นเลยบอกทางนี้สั่นต้องเดินนะฮะบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะฮะคู่นี้คือคู่สามีภรรยาซึ่งเป็นคุณ พ่อคุณแม่ของเด็กคนหนึ่งที่เป็นข่าวโด่งดังที่หวาดเสียวมากเลยก็คือน้องอะไรฮะ
น้องไอซ์ค่ะ
น้องไอซ์
น้องไอซ์ที่
ถูกจี้
โดนจี้ค่ะ
จี้นะฮะที่โรงเรียน
มีดจี้ ซีวิตค่ะ
สตรีวิทย์
หน้าโรงเรียนสตรีวิทยา 2
หน้าโรงเรียนสตรีวิทย์นะฮะ โดนยาบ้าเนี่ยนะฮะสิ่งต่างๆที่มันไม่หมดไปสักทีจากประเทศเราเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
จี้นะแล้วน้องไอซ์นี่ก็เป็นคนที่ มุ่งมั่นแบบสู้นะไม่ ใจเสียนะหน้าตาหรือว่าจิตใจนี่เข้มแข็งมากทีเดียวนะฮะแล้วก็เกิดนะอยู่ในห้องส่งขณะนี้ด้วยนะฮะ
มาด้วยครับ
อยู่ในนี้ด้วยมาเป็นกำลังใจด้วย นะครับวันนี้อ้าวน้องไอซ์เชียร์คุณพ่อคุณแม่ให้ดีนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผ่านวิกฤตต่างๆมาแล้วเรียบร้อยนะแล้วลูกบอกอะไรคุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจกลับมาไหมว่ายังไงอยู่บนเวที
บอกไม่ต้องตื่นเต้นเขาบอกไม่ต้องตื่นเต้น
ไม่ต้องตื่นเต้น ลูกก็เป็นคนที่ไม่ตื่นเต้นนะคุมสถานการณ์ได้ดีนะ
เราต้องตื่นเต้น
พ่อแม่จะตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นครับพอขึ้นมาแล้วตื่นเต้น
นะครับเอาละครับ มีโอกาสเดียวนะฮะหนึ่งครั้งกล่องไหนเลือกครับ
เท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่
ป้าเลือกอะไร
ไอ้เท่าไหร่ดีทั้งไอ้
แล้วไอ้พ่อถามเท่าไหร่ดี
450,000
อ๋อ
450,000แหมมีไม่ลงตัวด้วยนะ450,000เพราะอะไรลูก450,000เพราะอะไรลูก เอาไปทำอะไรครับ450,000นี้
เก็บไว้เรียนหนังสือครับ
เรียนหนังสือเรียนหนังสือ
แล้วจ่ายตังค่าบ้าน
ต้องส่งค่าบ้านผ่อน
ผ่อนบ้านอยู่อย่างนี้นะฮะโอ้โหเอานะฮะ อ้าวลองเลือกครับเท่าไหร่ฮะตกลง
เอาสี่ค่ะ
อ่ะสี่อ่ะ400,000ครับ
เอา 400,000เลือกครับ400,000ครับ
ครับ400,000เลยครับ
เอานะครับดูว่าของอะไรครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ400,000โอ้โหบัลเริ่มเทิมพอดีนะฮะกล่องนี้นะฮะไม่ทราบจะเป็นอย่างไรออกมาครับโอ้โหท่าทางจะหนักครับ โอ้โหเอาละครับท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี่นะครับนี่แหละครับคือกล่องดำ กล่องดำนะครับเอานะฮะบอกนิดหนึ่งนะฮะกล่องดำก็ถือเป็นพยานปากสำคัญที่สุดเมื่อเกิดเหตุตอนเครื่องบินเนี่ยเกิดอุบัติเหตุมีเหตุอะไรต่างๆกับเครื่องบินนะฮะเพราะว่าเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะอยู่ใน กล่องดำนะสีจะเป็นอย่างนี้นะหลายๆคนบอกโอ้กล่องดำกล่องดำคืออะไรก็คือสิ่งที่จะบันทึกเรื่องราวต่างๆนะฮะ เอาละครับเล่นหรือไม่เล่น
เล่นเปล่า
มาเรียกลูกออกมาดีกว่า มาผมให้น้องไอ้หน่อย โอ้โห เอาวางเลยกระเป๋าแม่มาวางตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรวางไว้ตรงนี้ก็ได้ลูกเดี๋ยวฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนี่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นหน้านี่นะฮะยืนยงคงกระพันอยู่ตรงนั้น 4-5 ชั่วโมงนะต่อสู้นะฮะเล่นไม่เล่นครับอ้าวช่วยกันเลยพ่อแม่ลูก
เล่นไหมลูก
คิดต่อสูงป่ะคิดว่าต่อสูงไหม
400,000
ไม่เล่นหรือเลือกกล่องใหม่
เล่นป่ะ ไม่เปลี่ยนอะเล่นค่ะ
เล่น
โอ้โหคุณแม่ใจเด็ดมากบอกไม่เปลี่ยนเล่น
อ๋อ
ตกลงสรุปว่า
ตกลงเล่นครับเล่น
เล่นค่ะ
เล่นนะครับโอ้โห เอาละครับมาลองดูนะครับว่า400,000ตรงนี้ครอบครัวนี้จะได้ไปหรือไม่เอาละฮะ มาดูคำถามกันครับกล่องดำถือเป็นพยานปากสำคัญที่สุด เมื่อเกิดเหตุการณ์เครื่องบินตก ดังนั้นกล่องดำจึงถูกสร้างขึ้นให้มีความทนทานและแข็งแรงเป็นพิเศษ คำถามถามว่า กล่องดำสามารถทนแรงกระแทกได้ กี่ปอนด์ 400,000 บาทครับ
อ๋อ
โอ้โหแล้วคำถามภาษานี้มันภาษาวิชาการมาทุกคนได้ครับ
จับไหมครับเนี่ย โอ้โห
อันนี้คือสภาพที่ยังไม่เป็นอะไรนะฮะ
ที่ ครับ
ลองดูสภาพที่ตกแล้วนะฮะนะฮะมันจะยับเยินครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะถูกแรงกระแทกต่างๆได้ แต่ว่าเจ้ากรอบรอบนอกนี้ก็ต้องทนการกระแทกเพื่อจะให้บันทึกข้างในเนี่ยเอาไปตรวจสอบหาเหตุได้ครับ กล่องดำสามารถทนแรงกระแทกได้กี่ปอนด์
จำไม่ได้อ่ะ
จำไม่ได้แปลว่าเคยไปมีความรู้ทางด้านนี้มาหรือไงฮะ
ต้องเคยต้องไปพบต้อง
เคยอ่านหนังสือเจอแต่จำไม่ได้
อ่านหนังสือเป็นชอบคนชอบอ่าน
โอ้เป็นคนรักการอ่าน
คนชอบอ่านหนังสือ
ได้ผ่านหูผ่านตามาบ้างมีความรู้ข้อมูลทางด้านนี้มาบ้างแต่บอก ขณะนี้นึกไม่ออกอะ
มันน่าจะถามอีกอย่าง
น่าจะถามว่าอะไรฮะ
น่าจะถามว่ามันอยู่ส่วนไหนของเครื่องบิน
โอ้ อยู่ส่วนไหนของเครื่องบินกล่องดำอยู่ส่วนไหนของเครื่องบินอย่างนี้นะฮะ ส่วนไหนฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันน่าจะ มานี่ก่อน
ไว้คำถาม400,000
คิดบ้างเด็กคิดอ่ะ
เอาละชกไปด้วยน้ำหนักกี่ปอนด์ฮะ ตะกี้เนี่ย
สะกิดค่ะ
เอาเนี่ยโอ้โห สะกิด โดนสะกิดบ่อยไหมครับ
สะกิดแบบนี้บ่อย
สะกิดอย่างนี้บ่อยนะโอ้ครอบครัวอบอุ่นตกลงตอบว่าเท่าไหร่ครับ
ไอตอบอ่ะให้แม่ให้ไอตอบ
1,200 ปอนด์
1,200 ปอนด์ตอบมาแล้วเรียบร้อยเอาละเอาละ Fly high ถูกคิดว่าถูกหรือเปล่าดีกว่าคิดว่าถูกหรือเปล่า คิดว่าถูกไหม
คิดว่า
ไม่อะ
ไม่ถูกแน่นอนใช่ไหม
ไม่ถูกเนี่ย
ชัวร์
ไม่ถูกแน่นอนรอ Fly high อย่างเดียวเลยว่า ปัญญาเขาจะให้เราไปไหนดีน้องไออยากไปไหนไหมครับ
ไปเชียงใหม่อะค่ะ
ตอบเองแล้วบอกว่าไปเชียงใหม่ดีกว่าคุณพ่อว่าไงฮะ
ครับตกลงไปเชียงใหม่ดีกว่า
ไปเชียงใหม่ดีกว่าอ้าวมอบไปเชียงใหม่ให้ครับเอาเลยครับ
เป็นหมื่นแน่เลย
โอ้โหฟังเฉลยก่อนแล้วกันนะ
ไปได้2 คนนะครับ
ตกลงไม่ฟังเฉลยแล้วไม่สนใจอะไรเลยนะตอนนี้ จะบินอย่างเดียว โอ้คิดดูนะฮะมันอยู่ในเครื่องซึ่งจะต้องทนแรงเวลาเครื่องบินเหมือนกันนะมาอยู่บนอากาศเนี่ยความกดดันอากาศมันจะเยอะใช่ไหมมันสิ่งต่างต้องทนแรงอย่างเยอะมาก1,200นั้นไม่พอครับ
เป็นหมื่น
หมื่น
ไม่พอไม่ถึงหมื่นไม่ถึงหมื่น
เหรอคะ
ทั้งหมด 5,000 ปอนด์ครับ
5,000ถ้วนเลยเหรอคะ
5,000 ปอนด์ครับ
พันถ้วน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีกี่คนมีกี่คน
อื
สี่
4 คน 4ชีวิตให้ไปทั้ง4ชีวิตเลยครับ
สี่ครับ
เจอเลยครับ ไม่เป็นไรเอาเราเป็นคนใจอ่อนนะครับชมรายการกล่องดำอย่างนี้ได้นะครับทุกเสาร์อาทิตย์ทางช่อง3นะครับแล้วก็ติชมรายการก็ได้นะครับก็มาชมเรื่องราวความรู้ต่างของของต่างๆทั่วทั้งโลกเลยทีเดียวนะฮะก็ปิดท้ายรายการอยู่ด้วยกันกับเราตรงนี้เลยนะสวัสดีครับ คุณผู้ชายเคยตายมาแล้ว2 นาที500,000ดูซิว่าจะเป็นอะไรบ้างโอ้โห ของมงคล นางกวักเล่นหรือไม่เล่นครับ
เล่นครับ
ว้าย โฉนดที่ดินหรือเปล่า
เพิ่งไปต่อดอกมาเองค่ะ
ว้าย แต่นี่เป็นของสิริมงคล
ใช่ค่ะ
ของมีค่าไม่มีเขาเราตายแน่
ใช่
สีเหมือนของผมนะฮะในกระเป๋าเนี่ย
เดี๋ยวขอดูหน่อย
พกมาด้วย เหมือนกันเดะเลย